สำหรับเรื่องวันนี้นะคะที่จะมาเมาท์มอยกันเนาะเป็นเรื่องที่บอกเลยว่าอ้อมถนัดค่ะนะคะเป็นเรื่องที่แบบว่าอยากจะบอกมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการแนะนำการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของการแนะนำการท่องเที่ยววันนี้เนี่ย จะเป็นสำหรับผู้ที่ต้องการจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเดินทางกับกลุ่มทัวร์นะคะหรือบางทีโอเคอาจจะเป็นการเดินทางเองก็ได้สามารถเอาทริคต่างๆไปใช้ได้เรื่องแรกนะคะ ก็อยากจะมาพูดถึงการเลือกโปรแกรมทัวร์อันนี้นะคะสำคัญนะคะเพราะว่าเราอยากจะไปเที่ยวที่ไหน เนาะเราชอบอะไรยังไงอันนี้คือประเด็นหลักแล้วก็สำคัญมากนะคะแต่ว่าประเด็นของอ้อมไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะคะ อยากจะถามหลายๆท่านค่ะว่าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่เวลาเลือกโปรแกรมทัวร์แล้วเนี่ยฉันจะต้องเลือกโปรแกรมที่แบบว่าเยอะๆเข้าไว้นะคะโปรแกรมแน่นๆเข้าไว้แล้วราคาก็จะต้องสวนกระแสก็คือว่าถูกสุดๆนะใช่คุณหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่คิดแบบนี้เนาะนะคะในมุมมองของมัคคุเทศก์เนี่ยที่เวลาเห็นลูกทัวร์มาเที่ยวลักษณะทัวร์แบบนี้โปรแกรมเยอะๆเนาะมัคคุเทศก์คนนี้บอกเลยค่ะสงสารนะที่สงสารเนี่ยคืออะไรรู้ไหมนะคะ ถ้าเป็นประเทศอื่นนะคะอ้อมมองว่าเขาคงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่พฤติกรรมการท่องเที่ยวของคนไทยแล้วโดยเฉพาะตัวคุณเองถามตัวคุณเองสิว่าคุณชอบถ่ายรูปไหม คุณเป็นคนที่จะต้องแบบว่าดื่มด่ำกับสิ่งนั้นๆนานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะบอกเลยว่าไม่พอค่ะนะคะเวลาที่คุณไปเที่ยวเนี่ยคนไทยก็อยากจะถ่ายรูปเยอะๆแล้วถ้าคุณเนี่ยซื้อโปรแกรมทัวร์ที่มันอัดแน่นจนเกินไปใช่ไหมคะ คุณก็จะได้เที่ยวแค่ประมาณที่ละประมาณ30นาที40นาทีซึ่งมันไม่พอแทนที่คุณจะได้อยู่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยความเหนื่อยเกิดขึ้นนะคะถ่ายรูปก็ไม่ได้เยอะหงุดหงิดด้วยนะคะอ้อมก็เลยไม่แนะนำนะคะอยากจะแนะนำว่าให้คุณเนี่ยซื้อทัวร์ใน เขาเรียกว่าอะไรนะจำนวนที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะพอดีพอดีนะคะแล้วก็ราคาปานกลางไม่ถูกจนเกินไปเพราะคุณรู้ไหมคะว่า คอนเซปต์ที่เขาว่าของถูกเนี่ยแทบจะไม่มีในโลกมันใช้ได้จริงนะเกี่ยวกับเรื่องทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วที่ทัวร์ถูกเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากอะไรคะสายการบินค่ะนะคะอย่างที่สองอะไรคะแน่นอนค่ะที่พักค่ะ บางครั้งเนี่ยนะคะทัวร์ถูกมากที่พักเนี่ยนะคะก็จะอยู่ไกลจากตัวเมืองไกลจากแหล่งเริงรมย์ที่คุณจะสามารถไปเดินเล่นได้สะดวกอันนี้คุณก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะฉะนั้นเลือกโปรแกรมเลือกที่เหมาะสมราคาพอดีพอดีนะจ๊ะเรื่องที่สองนะคะอ้าวอันนี้คือสำคัญมากก็คือว่าในเมื่อเราเลือกโปรแกรมแล้วจ่ายเงินอะไรเสร็จสับปุ๊บได้วันเดินทางแล้วใช่ไหม เตรียมจัดกระเป๋าค่ะนะคะ สำหรับในส่วนของการจัดกระเป๋านะคะก็โอเคเสื้อผ้าเนี่ยนะคะก็แนะนำว่าให้มันเหมาะสมกับฤดูกาลนะคะก่อนเดินทางเนี่ยคุณควรจะมีการเช็คสภาพอากาศของประเทศนั้นๆที่คุณจะไปว่าช่วงที่คุณไปเนี่ยอากาศมันประมาณกี่องศาสำคัญเนาะแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือในส่วนของ ร่มนะคะหลายคนจะแบบว่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่หนักกระเป๋าจริงๆร่มไม่ได้หนักกระเป๋าเลยจำเป็นด้วยนะคะเวลาฝนตกเวลาแดดออกมันใช้ได้หมดนะคะหรือหมวกนะคะใครขี้เกียจพกร่มก็พกหมวกก็ยังดีนะคะ ยารักษาโรคนะคะแล้วก็พวก ที่ชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆสำหรับเรื่องที่3นี่คืออะไรโอเคจัดกระโปรงกระเป๋าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
อันนี้สำคัญ
อย่าลืมว่าพาสปอร์ตนะคะไปทำมาด้วยล่ะนะคะ สำหรับเรื่องพาสปอร์ตนะคะที่อ้อมจะมาแนะนำนะคะก็คือว่าอะไรนะคะก็ พาสปอร์ตนะคะคือถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะเวลาคุณไปต่างประเทศใช่ไหมนะมันเป็นตัวแทนของคุณเปรียบประดุจกับเขาเรียกว่าอะไรนะ บัตรประชาชนเวลาคุณอยู่เมืองไทยสิ่งที่ใช้แทนตัวบุคคลคุณคือบัตรประชาชนเช่นเดียวกันเวลาคุณไปต่างประเทศสิ่งที่ใช้แทนตัวบุคคลของคุณก็คือพาสปอร์ตนั่นเองนะคะบอกเลยว่าพาสปอร์ตกรุณาอย่าเก็บไว้ในกระเป๋าใบใหญ่นะคะให้คุณเนี่ยนะคะพกติดตัวไว้นะคะกับตัวเองตลอดเวลาแล้วใครที่มาเป็นคู่ๆเนี่ยไปเที่ยวกับแฟนไปเที่ยวกับสามีภรรยาอะไรเงี้ยชอบจังเลยอะชอบเอาไปเก็บไว้ที่คนคนเดียวอย่าทำอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเวลามีเหตุฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นพลัดหลงเอ่ยอุบัติเหตุต่างๆนะคะสิ่งนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนประเทศอะไรนะคะเจ้าหน้าที่สถานทูตของประเทศนั้นๆเขาจะติดตามได้นะคะคุณมาวันไหนคุณมากับกรุ๊ปทัวร์อะไรยังไงนะสามารถติดตามกันได้ฉะนั้นเนี่ยพาสปอร์ตให้นะ เขาเรียกว่าอะไรนะติดตัวอยู่ตลอดเวลาสำคัญมากแล้วก็พยายามอย่าให้มันหายนะส่วนเรื่องที่4นะจ๊ะเรื่องที่4นี้นะคะโอเคพร้อมแล้วที่ฉันจะเดินทางแต่อย่าลืมสินะคะฉันต้องมีเงินช้อปปิ้งจ้านะคะ เอาเป็นว่านะคะคุณเวลาคุณไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะคะประเทศไหนๆก็ตามคุณจะต้องมีการแลกเงินนะคะของสกุลนั้นๆใช่ไหมคะอ้อมแนะนำค่ะวิธีที่จะแบบว่าประหยัดกระเป๋าของคุณแล้วก็การแลกเงินที่ดีมากๆเลยจำไว้นะคะเวลาคุณเดินทางไปต่างประเทศไปทำธุรกิจอะไรก็ตามไปท่องเที่ยวก็ตามนะคะ ให้คุณไปแลก ตามแบบว่าที่รับแลกเงินที่เป็นใต้ดินอย่างเช่นพวกซูเปอร์ลิสอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็บริษัททัวร์นะคะขอให้ตัวเลือกสุดท้ายในการที่คุณจะแลกเงินเนี่ยนะคะคือสนามบินนะคะหรือไม่ก็ ธนาคารอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเรทตรงนั้นเนี่ยจะสูงมากพอสมควรนะคะเป็นไปได้ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็สนามบินละกันนะคะเรทแพงมากนะคะ แลกกับซุปเปอร์ริชดีที่สุดนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำอันนี้ปกป้องสิทธิ์ตัวคุณเองนะคะเวลาคุณจะเดินทางไปต่างประเทศคุณซื้อเงินสกุลของประเทศนั้นๆเนี่ยมันถูกต้องแล้วแต่ถ้าอยากจะรักษาสิทธิ์ของตัวเองนี่ค่ะ สำคัญมาก เงินสกุลนี้เงินสกุลดอลลาร์มันช่วยคุณได้เยอะมากนะคะทุกครั้งอ้อมจะแนะนำลูกทัวร์ค่ะว่าให้คุณเนี่ยนะคะแลกเงินสกุลที่ประเทศที่จะไปเที่ยวเนี่ยสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ดอลลาร์เนี่ยอีกสักครึ่งหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม สังเกตนะอย่างเวลาเราไปเที่ยวประเทศใดก็ตามนะคะเราไปเที่ยวประเทศนั้นๆแล้วเงินเกิดเหลือใช่ปะสมมุติเราแลกมาอย่างเกาหลีเนี่ยนะคะเราแลกมาอาจจะ rate ประมาณ30บาทแต่เวลาเราไปขายคืนเนี่ยเงินมันเหลือนะคะ คุณอาจจะแลกคืนได้ขายคืนได้ประมาณสัก25บาท24บาทอะไรเงี้ยนะคะขาดทุนใช่ปะ นะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยถามว่าเงินสมมติเป็นเงินเกาหลีเนาะถ้าเงินมันเหลือนะคะคุณเอาไปใช้ประเทศอื่นไม่ได้นะคะฉะนั้นแลกไปครึ่งเดียวพอนะคะแต่ถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ยนะคะถ้าดอลลาร์เหลือนะคะ คุณก็เอาไปใช้ประเทศอื่นได้อีกนะคะนี่เป็น trick หนึ่งที่อ้อมไม่หวงวิชานะบอกเลยนะคะเอาไปเผยแพร่ต่อกันไปด้วยนะคะดีมากเป็นวิธีการที่นักธุรกิจทั่วโลกหรือคนที่เขาเดินทางบ่อยๆใช้กันนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยแล้วเศษสตางค์ที่มันเป็นเหรียญนะคะส่วนใหญ่เลยนะคะคนเนี่ยจะชอบแบบจะซื้ออะไรก็ตามใช้แบงค์หยิบแบงค์ซื้อไปใช่ไหมและไอ้เงินเหรียญเนี่ยมันก็ไปนอนก้นนอนก้นนอนก้นถึงวันสุดท้ายนะคะถ้าบางคนนึกได้ก็ดีไงก็พยายามใช้ใช้ใช้ไปนะคะแต่บางคนกลับถึงเมืองไทยแล้วแบบเอ้าเหรียญเหลือเต็มกระเป๋าเลยขอบอกนะจ๊ะคุณไปขายคืนเขาไม่รับแลกคืนนะจ๊ะสำหรับเหรียญเขารับแต่แบงค์อย่างเดียวเท่านั้นนะจ๊ะฉะนั้นเนี่ยเหรียญเนี่ยใช้ให้หมดไปเลยค่ะอย่าให้เหลือนะจ๊ะเอาล่ะมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆเลยแหละเห็นแล้วแบบปวดใจเนอะคืออันนี้เป็นแบบว่า เสียงครวญจากมัคคุเทศก์คนหนึ่งแล้วกันนะคะ การที่คุณจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะมันคือการเปิดโลกใหม่เปิดประสบการณ์ใหม่นะคะแล้วก็ตัวอ้อมเองเนี่ยมักจะบอกกับลูกทัวร์เสมอว่าขอให้วางอคติทั้งหลายแหล่ไว้ที่ประเทศไทยเพราะถ้าคุณมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ยคุณมัวคิดเล็กคิดน้อยโน่นนี่นั่นเนี่ยชีวิตคุณจะไม่มีความสุขในการท่องเที่ยวเลยนะคะคืออะไรรู้ไหมนะคะ เรื่องการใช้เงินเรื่องค่าครองชีพแต่ละประเทศเนี่ยค่าครองชีพเขาไม่เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าอ้อมขอยกตัวอย่างที่ประเทศเกาหลีแล้วกันนะคะคืออย่างที่เกาหลีเนี่ยนะคะค่าครองชีพก็สูงกว่าบ้านเราโดยประมาณ3เท่า แล้วราคาของ สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะแพงกว่าบ้านเราอย่างเช่นข้าวโพด บ้านเรามีข้าวโพดค่ะ บ้านเกาหลีก็มีข้าวโพดค่ะ แต่ข้าวโพดที่เกาหลีเนี่ยราคาโดยประมาณ 60 บาทไทยใช่ไหมคะ คนไทยบ้านเราคิดละ ฉันไม่ซื้อนะยะ เพราะอะไร บ้านฉันเนี่ยข้าวโพดฝักละ5บาท10บาทเนี่ย ฉันซื้อได้ตั้งหลายฝัก 60 บาทเนี่ยนะคะ แพง ฉันไม่กินนะคะ ยายอ้อมบอกเลยค่ะ ข้าวโพดที่บ้านเรากับข้าวโพดเกาหลีเนี่ย รสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ ในโลกนี้สิ่งต่างๆย่อมไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยข้าวโพดที่นี่รสชาติอาจจะแย่กว่าหรือดีกว่าเราไม่รู้นะ ฉะนั้นเนี่ยอยากกินอะไรกิน อยากทานอะไรทาน อย่ากดดันตัวเอง มันเป็นประสบการณ์ในการเดินทางของคุณนะคะ ฉะนั้นนะคะ อคติในการท่องเที่ยวสำคัญมากๆเลยสำคัญที่สุดซะด้วยซ้ำนะคะ เปิดใจกับการท่องเที่ยว แล้วชีวิตการท่องเที่ยวของคุณจะมีความสุขนะจ๊ะ